ความรู้สึกของปุถุชนไขว้กันอยู่เสมอต่อหลักแห่งอริยสัจ คหบดี หน้าตาของท่านแสดงว่าท่านกำลังไม่มีจิตไม่มีใจ หน้าตาของท่านผิดปกติไปแล้ว ท่านผู้เจริญ หน้าตาของข้าพเจ้าจะไม่ผิดปกติได้อย่างไรเล่า เพราะว่าบุตรน้อยเป็นที่รักที่พอใจคนเดียวของข้าพเจ้าตายเสียแล้ว เพราะการตายของบุตรน้อยนั้น การงานก็มืดมน ข้าวปลาอาหารก็มืดมน ข้าพเจ้าเอาแต่ไปสู่ที่เผาลูก แล้วคร่ำครวญอยู่ว่า ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละ คหบดี โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส และอุปายาสะทั้งหลายนั้นเกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิด ท่านผู้เจริญ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส และอุปายาสะทั้งหลายนั้น เกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิดได้อย่างไรกัน เพราะว่าความเพลิดเพลินและโสมนัสต่างหากที่เกิดแต่ของรัก มีของรักเป็นแดนเกิด คหบดีนั้นไม่ยอมรับไม่คัดค้านคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกจากอาสนะแล้วหลีกไปเสีย เขาได้เข้าไปหากลุ่มนักเลงสกาที่เล่นสกากันอยู่ในที่ใกล้ๆกันนั้น เล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็ได้รับคำสมอ้างจากพวกนักเลงสกาเหล่านั้นว่า ถูกแล้วถูกแล้วท่านคหบดี ความเพลิดเพลินและโสมนัสเกิดแต่ของรัก มีของรักเป็นแดนเกิดอย่างแน่นอนดังนี้ เขาก็พอใจว่าความคิดของเขาตรงกันกับความคิดของนักเลงสกาทั้งหลายดังนี้แล้วก็หลีกไป